ฟีดหน้าจอมือถือของเราแต่ละคน ยังไม่เคยเหมือนกันเลย ชีวิตของเราแต่ละคน เติบโตมาจากคนละครอบครัว เติบโตมาจากคนละชุดข้อมูลความรู้ เติบโตมาจากพ่อแม่ที่แตกต่างกัน เติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน สังคมต่างกัน โรงเรียนต่างกัน เราอะมาจากต่างที่ มาจากต่างถิ่น เราจะไปตัดสินใครไม่ได้นะคะ และแม้กระทั่ง คนอื่นที่กำลังตัดสินเราอยู่ ต่อให้ใครจะตัดสินเรายังไง เขาก็ไม่มีสิทธิ์รู้ ว่าเรามาจากไหน เคยทำอะไร มีพื้นฐานชีวิตยังไง ดังนั้นแล้วนะคะ เราไม่ควรไปตัดสินใคร และที่สำคัญไม่ควรให้ใครมาตัดสินเราได้เช่นกัน จงยืนหยัด ยืนยัน แล้วใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบ ในแบบที่ตัวเองรัก ต่อให้ใครจะตัดสินเราอีกกี่คนอีกกี่ครั้ง ก็จงเป็นตัวเอง ในแบบที่มีความสุขที่สุดนะคะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ